แนะนำชุดบล็อก มหาโซล่าบ๊อกขนาด 1,600 วัตต์นะ อินเวอร์เตอร์ 1,600 วัตต์นะครับ ก็ใช้มีแผงชาร์เจอร์ แผงชาร์เจอร์นะ ข้างในก็จะมีเบรกเกอร์สองตัวนะ 30 แอมป์ 30 แอมป์นะ ควบคุมไฟ DC แล้วก็จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านจุดต่อที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือ ก็จะเป็นจุดต่อของขั้วแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ มาจากแบตเตอรี่ก็เสียบเข้าแจ็คที่ทำไว้ จุดต่อที่ทำไว้ แดงเข้าแดง ดำเข้าดำนะ ตัวนี้สองเส้นง่ายๆ นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดใช้ไฟ DC จุดต่อใช้ไฟ DC แสงสว่าง หลอดไฟ อุปกรณ์ที่ใช้ไฟ DC 12 โวลต์ ส่วนด้านขวามือบน ก็จะเป็นจุดแจ็ครอต่อจากแผงโซลาร์เซลล์นะ จากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีมาสองเส้น ก็จะมาเสียบเข้าตรงสีแดงเข้ากับแดง แดงเข้ากับแดง ดำเข้ากับดำนะ อันนี้โอเคนะ ก็จะง่ายๆ ชุดบล็อกนี้ อุปกรณ์เต็ม 1,600 วัตต์นะ ชาร์เจอร์ 60 แอมป์ โอเค ขนาดกำลังดี โอเคครับ